สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลย สูตร3ตัวหลายๆท่านในงวดที่แล้วก็ถูกเขาโชคดีกันไปนะครับนำไปตัดได้แหละนะฮะ2สูตรนี้ชนกันนะก็เกือบเข้า3ตัวแล้วนะครับผิดไปแต้มเดียวเองเนาะนะครับก็ผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน0827นะฮะ827อันนี้เป็นนะครับ286นะ7กับ6แต้มเดียวนะฮะเสียดายอ่ะมาดูในทั้ง3สูตรนี้แล้วกันนะครับเนาะหรือถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็นะครับไปดูในชุดสรุปในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสรุปก็เข้านะ27นี่แหละก็เอามาจากสูตรนี่แหละนะครับที่สรุปให้ไปนะครับเนาะอ่ะมาดูในทั้ง3สูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร52นะครับงวดที่แล้วสูตรนี้นะฮะก็ เข้าไหมนี่ ก็มาบนอยู่เนาะนะครับแต่มันก็ไม่ได้ไปตรงหลักนะครับเนาะ นี่สูตรนี้นะครับ ถ้าตัดไม่เข้านี่ว่าจะไม่ลงแล้วอ่ะเข้าก็ตามกันต่อนะครับสูตรนี้นะครับมาดูขั้นตอนนะครับวิธีการคำนวณก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับหาในที่ในหลักร้อยนะครับก็นำในหลักพันคูณ9ร้อยคูณ8นะครับ10คูณ8เนาะ ก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีเพื่อประโยชน์ของตัวนั่นเองนะครับเนาะนะครับเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเด้อจังสิได้ รู้ว่าเลขเป็นตัวไหนนะครับเนาะกดเลื่อนไปเลื่อนมาบ่เข้าใจดอกนะครับ0คูณอะไรได้0นะครับ8 8นะครับ8 8เป็น64 8 2เป็น16 4บวกกับ6เป็น0นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น1ส่วนในที่ในหลัก10นะฮะเราจะนำในหลักแสน หลักหมื่นคูณ2กับ2นะฮะหลักพันคูณ2กับ3หลักร้อยคูณ7นะฮะหลัก10ก็จะคูณ5 8 5เป็น40นะฮะ7 2เป็น14 7 2เป็น14 0คูณอะไรได้0 0คูณอะไรได้0 8 7นะฮะเป็น8คูณ7เป็น56 2 5เป็น10นะครับ4บวกกันกับ6เป็น0เหลือ4นะครับในตรงนี้ก็จะลดแต้มไปเป็น3นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วย หลักหน่วยแล้วนำในหลักแสนนะครับคูณ9หลักร้อยคูณ2กับ5หลัก10คูณ5หลักหน่วยก็จะคูณ5แล้วก็ดึงลงมาก็คือ7 8 9เป็น72นะครับแล้วก็8 2เป็น16 8 5เป็น40 2 5เป็น10 7 5 35 7ดึงลงมาเนาะหลักหน่วย2บวกกันกับ6เป็น8 8บวกกันกับ5เป็น13 3บวกกับ7เป็น0เพิ่มแต้ม มันเริ่มตัดเข้าแล้วนะในสูตรนี้ก็ต้องตามอีกนะครับหลักร้อย0กับ1หลัก13กับ4หลักหน่วยก็0กับ1ร้อยกับหน่วยเหมือนกันเลยนะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับ192นะฮะสูตรนี้ ก็ตัดเข้าเหมือนกันเนาะตัดเข้าเหมือนกันกับในสูตรที่แล้วนะครับ3ตัวก็แต้มเดียวเองนะครับสูตรนี้ก็ลงมา หลายงวดแล้วนะครับเนาะลงมาได้สักพักแล้วมาดูขั้นตอนนะครับของในสูตรนี้กัน เราก็จะนำนะครับในที่งวดที่แล้วเนาะหาในหลักร้อยเราจะนำในหลักหมื่นคูณ3หลักพันคูณ4นะครับหลัก10คูณด้วยเลขคงที่2 7 3เป็น21 0คูณรายได้0 2 2เป็น4นะครับ1บวกกับ4ก็จะเป็น5เพิ่มแต้มไปเป็น6นะครับ5กับ6ในหลัก10ส่วนหลักร้อยเนาะส่วนในหลัก10นะฮะก็นำหลักแสนคูณ2หมื่นคูณ2พันคูณ500คูณ3กับ5 10คูณ2นะครับ8 2เป็น16นะฮะ7 2เป็น14 0คูณอะไรได้0นะครับ8คูณ3เป็น24 8 5เป็น40 2 2เป็น4 6บวกกับ4เป็น0 4บวกกับ4ก็จะเป็นในที่ใน8นะครับลดแต้มไปก็จะเป็น7ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณ9หลักร้อยคูณ5 10คูณ5กับ8หลักหน่วยก็จะคูณ8 8 9เป็น72 8 5 40 2 5เป็น10 8 2เป็น16นะครับ7คูณ8 7 8เป็น56ก็6กับ2บวกกันเป็น8เนาะ8บวกกันกับ6เป็น14ก็จะเพิ่มแต้มนะครับเนาะ4เพิ่มไปเป็น5อันนี้เพิ่ม ส่วนอันนี้ลด นี่ก็เพิ่ม โอเคนะครับสูตรนี้นะครับในสูตร192นะฮะหลักร้อยก็จะเป็นในที่ใน5กับ6หลัก10 7กับ8หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน4กับ5ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับ สูตร192นะฮะสูตรนี้ สูตร284นะ ลงสูตรแล้ว นี่สูตรนี้ก็ตัดเข้ามา 2-3 งวดแล้วเนาะงวดที่แล้วก็ นะ73 72เนาะก็ถือว่ามันยังมาเลขเด่นอยู่เนาะมันไม่เข้านะครับมาดูในล่าสุดนะฮะก็หาหลักร้อยนะครับก็นำหลักแสนคูณ3หลักหมื่น2กับ5หลักพันคูณ9นะครับเนาะ83นะครับ8คูณ3เป็น24 72เป็น14 75 35 0คูณ9ได้0 4บวกกับ4เป็น8 8บวกกับ5เป็น13นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น4ส่วนในหลัก10นะฮะก็นำในหลักแสนคูณ3หลักพันคูณ3กับ5หลักร้อยคูณ2 83นะครับเป็น24 0คูณ3ได้0 0คูณ5ได้0 8 2เป็น16 4บวกกันกับ6นะฮะเป็น0เพิ่มแต้มไปเป็น1หลักหน่วยนะฮะก็นำในหลักหมื่นคูณ6หลักพันคูณ500คูณ2แล้วก็หน่วยคูณ6 76นะฮะ7 7 6เป็น42นะฮะ0คูณอะไรได้0 8คูณ2เป็น16นะครับ7คูณ6 7 6เป็น42นะครับก็จะเป็นในที่2บวกกันกับ6เป็น8 8บวกกันกับ2เป็น0ส่วนลดแต้มไปก็จะเป็น1ล่าสุดสูตรนี้นะครับหลักร้อยเป็น3แล้วก็4หลักหน่วยเป็น0 1หลัก10 0 1นะหลักหน่วยก็0 1นะครับ110หน่วย มาจับ3ตัวให้นะครับเนาะใครจับไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวจับให้นะครับเนาะนี่เลยนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่สูตรแรกนะครับก็จะได้นะครับในที่ใน0 0 3 0 0 3 1 0 4 0 0 4 1 1 3 0 1 3 1 1 4 0แล้วก็1 4 1สูตร52ครับต่อไปสูตร92นะฮะก็จะเป็นในที่ใน5 5 7 4 5 7 5 5 8 4 5 8 5 6 7 4 6 7 5 6 8 4 6 8 5แล้วก็สูตรสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในที่ใน3 3 0 0 3 0 1 3 1 0 3 1 1 4 100 4 101 4 1 0แล้วก็4 1 1ทั้ง3สูตรนะฮะอย่าลืมนำไปตัด2ตัวนะครับเนาะก็มีสูตรที่ชนกันอยู่เนาะนะครับเนาะเท่าที่ดูตรงนี้4114นะครับ3113เนาะ3040เนี่ย เนี่ยเนาะ2สูตรนี้ชนกันนะครับหรือว่าจะนำไปตัดนะเพราะว่างวดที่แล้วนะสูตรชนกันอยู่72นี่ในสูตรนี้นะครับเนาะอาจจะมาไม่มานี่ก็รอดูผลด้วยกันนะครับและนี่ก็จะเป็นในสูตร3ตัวนะครับทั้งหมดทั้ง3สูตรนะครับเนาะที่ยังใช้อยู่ในตรงนี้นะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตร192เนาะ สูตร192นะครับสูตร24 284นะครับแล้วก็สูตร52นะครับ นั่นแหละซึ่งสูตรที่ตัดเข้าในงวดที่แล้วก็ สูตร52แล้วก็สูตร192นะครับ ก็สูตรนี้ก็เคยเข้า3ตรงๆแล้วเนาะ นี่นะ อ่ะลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะก็เกือบเข้า3ตัวแล้วเนาะสูตรนี้ สูตร192นี่ อ่ะล่าสุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยชอบสูตรไหนนำสูตรนั้นไปจับผมก็คิดว่าสูตรนี้ก็มีลุ้นนะ ถ้ามันตัดเดี๋ยวมันได้ตัดเข้าอีกเรื่อยๆนะครับเนาะอ่ะโอเคนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ